โอ้โห โอ้โหลูกโดด ปึ้งตุ่มตุ่ม <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนครับจากลูกอีสานมากินมาเที่ยวปึ้งปึ้งปึ้งอ้าวพี่น้องมามีหน้าสับแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับ นี่ ส้มปลาต่อนครับ มา ลุยเลย โอ้โห โอ้โห นี่เอาเอาสามีพี่น้องละ เดี๋ยวจะกินโมเมด ส้มปลาต่อนของน้องลุงนภา ผัวน้องคำหลาครับอ่ะผู้ใดสนใจก็ทักไปทางเพจเพื่อนนะครับ อ่าน้องเพื่อนใจดีเอามาให้ลูกวันชิม มาแซ่บๆด้วยกันครับอืม ขาดบ่ได้กะนี่นะครับ ลูกโดดลูกโดดลูกโดดข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็กระเทียมครับนี่ครับ โอ้โหลูกโดด กระเทียมโทน แล้วก็ที่เด็ดเลยครับข้าวเหนียวร้อนๆต้องร้อนๆนะครับ มาพี่น้องมากับบรรยากาศห่อนโอบเอาคือเก่า โอ้ยสวนม่วงครับไอ้ม่วงกำลังงามๆ กำลังเฮิม อันนี้ครับอืม อืม อืม กำลังพอดีกินพี่น้อง อืม สมห้วยๆพอดีพี่น้องเอ้ย เนื้อหนังคักอืม อืม ข้าวเหนียวทอด ลูกโดดกระเทียม ขอบคุณครับ อืม แซ่บของน้องเพื่อนด้วยอ่ะ เนื้อแข็งดี อืม อืม เนื้อการฮ้อนหอมพี่น้อง Really hot ฮ้อนแห้ง ขนาดฝนที่ตกเลยเนี่ย ส่วนนี้ เพิ่นเฮ็ดไว้ประมาณ สองสามมื้อครับ พอดีกิน ขออนุญาตพี่น้อง ว้าว แซ่บ เนื้อแน่นคัก มีม่วงสุกพร้อม หืม ส้มปลาต่อน อันนี้มันออก เปรี้ยวนัวๆบ่มีกลางพี่น้อง อืม แซ่บ ขาดไม่ได้ว่า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวต้องร้อนๆ อืม ตัวจานแห้ง ว้า ลุงอ้วนพ่นเหงื่อหลายพี่น้อง กินยังเข้ากับ เหงื่อสาดออก <laughs> ความแซ่บของคนอื่น เนื้อแน่น เปรี้ยวพอดีกิน เป็นเนื้อปลาตองบ่มีกลางนะ เอา อืม ถ้าคนมัก สายส้มปลาเนาะ จัดได้พี่น้อง อืม มันแซ่บ มันเผ็ดมันฮ้อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อน อืม บรรยากาศก็ฮ้อน หืม ตบท้ายด้วยม่วงยังน้อยพี่น้อง อืม <laughs> อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ต้นข้างหลังนี่แหละ เนื้อดีดี นะ มื้อนี้ของแซ่บไม่เจอของแซ่บ <laughs> อืม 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 โอ้ ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ทั้งส้มปลาทั้งของหวานเอา กับข้าวเหนียวฮ้อน <laughs> ส้มปลาต่อนครับ อ่ะ ของน้องลาของน้องลุงนภาผัวน้องคำล่านะครับเนาะใครสนใจก็ลองไปทักไปเพจเพื่อนนะครับเด้อ นี่ครับส้มปลาต่อนโอ้แซ่บครับ กินกับลูกโดดแล้วก็กินกับกระเทียมข้าวเหนียวฮ้อนๆอ่ะเนี่ยเพิ่นมาเป็นกระปุกสิเลยนี่ ไอ้น้องลาเพิ่นส่งมาให้ลุงอ้วนชิมโอ้แซ่บครับอ่ะบ่ได้อวยกันนะครับแซ่บอีหลีอ่ะวันนี้ลุงอ้วนก็ตบท้ายด้วยมะม่วง น้ำดอกไม้ ตบท้ายเพราะว่าเผ็ด <laughs> กับบรรยากาศกำลังสลัวสลัวกำลังคำหน่อยพี่น้องอ่ะผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนหน่อยด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน